Welcome one and all สวัสดีค่ะ อยู่กับปอฝอนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาทำเป็น Makeup Brushes Guide เผื่อใครที่เป็นมือใหม่หัดแต่งแล้วอยากจะ level up skill การแต่งหน้าของตัวเองขึ้นมาให้มีความจริงจังขึ้น ว่าแต่ละ step เนี่ยเราควรใช้แปรงแต่งหน้าแบบไหนบ้างก็มาดูคลิปนี้กันได้ ก็ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะคะว่าแปรงแต่งหน้าที่เราจะแนะนำในวันนี้มีอะไรบ้าง และแต่ละแบบจะใช้ต่างกันอะไรยังไงก็ไปชมกันได้เลยค่ะ เริ่มที่แปรงรองพื้นนะคะ หลักๆก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง แบบ อันนึงคือหัวเขาจะมีความแน่นนิดนึงก็จะเหมาะกับการลงงานผิวที่ต้องการความตื้บความปกปิด กับอีกแบบหนึ่งคือจะเป็นแปรงแบนๆนะคะ เหมาะกับการลงงานผิวบางๆ เดี๋ยวนี้เราจะมาลองลงให้ดูข้างละแบบเนาะ เริ่มจากใช้แปรงที่หัวแน่นนะคะ วิธีลงก็คือใช้เป็นการกดเอานะ มันจะได้การปกปิดดีที่สุด แล้วรองพื้นจะได้ไม่เป็นคราบไม่เป็นรอยแปรงด้วย นี่ด้านนี้ finish ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คราวนี้อีกด้านหนึ่งเราจะมาใช้เป็นแปรงแบนๆ เริ่มจากแตะเอารองพื้นเข้าแปรงก่อน เดี๋ยวนี้เราจะใช้เป็นวิธีปาดแทน เหมือนเกลี่ยรองพื้นให้ทั่วหน้า คราวนี้พอเราเกลี่ยทั่วแล้วเนี่ยมันก็จะมีรอยแปรงที่เหลืออยู่บนผิวได้ เราก็จะใช้แปรงเดิมเลยนะคะ มาตบรองพื้นเข้าผิว โดยอันนี้เราไม่ได้แตะรองพื้นเพิ่มเลยนะ คือจริงๆขั้นตอนนี้ใครอยากใช้เป็น makeup sponge มา blend ก็ได้นะคะ แต่นี้เผื่อแบบใครไม่ได้อยากซื้อทั้งแปรงทั้งฟองน้ำอะไรเงี้ยเราก็ใช้แปรงเนี่ยแหละตบๆไปเนี่ยคราวนี้งานผิวฝั่งเนี้ยมันก็จะดูใสๆกว่า มีความเป็นธรรมชาติกว่า ฝั่งนี้ก็จะมีความแน่นตึบนิดนึง ต่อไปแปรงคอนซีลเลอร์หลักๆก็มี สอง แบบเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะเริ่มจากแบบที่เป็นหัวแบนๆก่อน ซึ่งอันเนี้ยก็จะเหมาะกับการใช้กับคอนซีลเลอร์แบบครีม จะเป็นคอนซีลเลอร์ที่มีความหนาแน่นนิดนึง เอาไว้ปกปิดพวกรอยสิวต่างๆ อันนี้เราก็จะเริ่มจากใช้เป็นแปรงหัวแบนๆเล็กๆนะคะ เอามา tap ปกปิดรอยสิว หรือถ้าตรงไหนที่เป็นบริเวณที่กว้างนิดนึงเราก็เปลี่ยนมาใช้เป็นแปรงที่ไซส์ใหญ่ขึ้น อย่างตรงข้างจมูกอะไรเงี้ย หรือตรงแบบรอยสิวเม็ดใหญ่ๆ ด้านนี้เราก็สามารถใช้ปิดใต้ตาด้วยได้นะคะ แล้วก็จะใช้เป็นวิธีปาดลงไปก่อน แล้วก็ค่อยๆ tap แต่อันนี้เราจะใช้น้อยมากๆเลยนะ เพราะด้วยความที่เนื้อเขาจะมีความหนาและแห้งนิดนึงอะถ้าเราเอามาลงเยอะๆที่ใต้ตามันอาจจะตกร่องได้ หรือถ้าใครเป็นคนที่ใต้ตาแห้งมากๆเนี่ยเราก็แนะนำให้ใช้เป็นพวก liquid concealer จะดีกว่านะ มันจะมีความชุ่มชื้นกว่า คราวนี้อีกฝั่งหนึ่งเราจะมาใช้เป็นคอนซีลเลอร์แบบน้ำนะคะ แล้วก็เริ่มจากเอามาลงเป็น dot ๆที่ใต้ตาก่อน แล้วนี้เราจะเกลี่ยด้วยแปรงที่หัวมันแน่นนิดนึง วิธีเดียวกับแปรงลงรองพื้นหัวแน่นๆเลยก็คือกดๆเข้าผิว เนี่ยอันนี้ลงแล้วก็จะมีความตึบกว่าปกปิดดีกว่าเผื่อใครที่ใต้ตาคล้ำมากๆอะไรเงี้ย ก็แนะนำว่าใช้เป็นแปรงแบบนี้ก็จะดีที่สุดนะคะ ถ้าใครอยากได้ลุคธรรมชาติใสๆก็เป็นแปรงหัวแบนๆเอามาลงบางๆก็ได้ คราวนี้ Product แบบครีมนะคะ เริ่มจากครีม bronzer อันนี้เราก็จะใช้เป็นแปรงที่มีความหัวตัดนิดนึงอะแล้วมันจะพอดีกับช่วงโหนกแก้ม อันนี้หัวเขาก็จะมีความแน่นนิดนึงนะคะ แตะ bronzer แบบนี้เลย แล้วก็มาพักที่หลังมือก่อนเผื่อแบบไม่ให้สีมันเข้มเกินไป เนี่ยแล้วเราก็สแตมป์ลงไปตรงจุดที่เราต้องการแล้วก็ blend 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 ใช้เป็นวิธีกดๆเหมือนกัน คราวนี้แปรงอีกแบบนึงเนี่ยมันจะมีความเป็นหัวพุ่งๆกลมๆมากกว่า คืออย่างแปรงเมื่อกี้เรารู้สึกว่ามันจะได้ความ precise อะมันจะได้ความแบบเฉี่ยวคมอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าใช้เป็นแปรงแบบเนี้ยมันก็จะมีความละมุนละมุนฟุ้งๆ บริเวณที่เราเกลี่ยมันก็จะกว้างกว่านะคะเผื่อใครที่ไม่ได้ต้องการความเฉี่ยวความเป๊ะมาก ก็ลองดูเป็นแปรงแบบนี้ได้ คราวนี้ถ้า contour จมูกแบบครีมก็เป็นแปรงที่มีความแน่นเหมือนกันแต่ว่าไซส์เล็กลงแค่นั้นเอง แล้วก็เหมือนกันนะคะมา tap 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 พอใช้เป็นแปรงที่มีความแน่นเงี้ยคือสีมันก็จะเกาะกับจมูกไปเลยอะยิ่งแบบจมูกช่วง T-zone เงี้ยมันจะมันง่ายด้วยเนาะแล้วก็ต้องการความติดทนนิดนึง แต่ข้อควรระวังก็คือเราก็ต้องลงทีละน้อยๆเนาะเพราะไม่งั้นมันอาจจะแบบเป็นปื้นแล้วสีมันเข้มเกินไปได้ คราวนี้เซตแป้งนะคะเผื่อใครที่หน้าไม่ได้มันมากเรารู้สึกว่าถ้าใช้พัฟกดเนี่ยผิวมันจะแห้งเกินไปเราก็ใช้เป็นแปรงมาเซตได้ ถ้าเราต้องการเซตเป็นแค่แบบ layer เบาๆเงี้ยก็ลองดูเป็นแปรงที่หัวพุ่มๆใหญ่ๆ เอามาแตะแป้งนะคะ แล้วก็ค่อยมากดลงไปบนผิว แต่อันนี้เราจะไม่วนแปรงนะ เพราะว่าตัวขนแปรงอะ่ะมันอาจจะไปรบกวนรองพื้นหรือครีม product ที่เราลงไปแล้วได้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นรอยแปรงใด ๆ แล้วก็ค่อยๆ กดไป แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าลงด้วยแปรงแบบนี้มันเบาไป ก็ลองใช้เป็นแปรงแบบนี้ได้ คือมันจะมีความแบนกว่า เราก็ใช้เป็นด้านแบนๆนะคะ ค่อยๆ มากดให้ทั่วหน้า แล้วก็เซตใต้ตาด้วย เราก็จะใช้เป็นช่วงแบบปลายๆของแปรงอะจุ่มแป้งนิดนึง แล้วก็ค่อยๆเอามากดหรือจริงๆ ถ้าใครอยากจะลงทุนขึ้นมาหน่อย แล้วก็ลองดูเป็นแปรงแบบพุ่งๆหัวเล็กๆ ก็ได้นะ แล้วเอามากดใต้ตามันก็จะมีความง่ายกว่า หรืออย่างอันเนี้ยก็จะมีความแบนๆที่หัวเล็กลง มันก็จะเข้าซอกใต้ตาข้างจมูกอะไรเงี้ยง่ายขึ้น คราวนี้ถ้าแปรงเขียนคิ้วเนี่ยเราก็แนะนำเป็นแบบที่ด้านหนึ่งเป็นหัวตัดแล้วก็อีกด้านเป็น spoolie นะคะ จะได้เป็นอันเดียวจบเลย แล้วก็ใช้เป็นด้านหัวตัดนะคะ มาแตะเป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่น แล้วก็มาเติมไปที่หางคิ้ว อันนี้เราก็วางแปรงเป็นแบบให้มันขนานกับเส้นขนคิ้วไปเลยนะ แล้วตรงหัวคิ้วอันเนี้ยคือเราสามารถตั้งแปรงแบบตรงๆแบบเนี้ยแล้วก็ blend ไป หรือถ้าใครที่รู้สึกว่ามันยากเกินก็ทำแปรงแนวนอนเหมือนเดิมก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วทำไมเราถึงต้องมี spoolie ก็เพื่อมา blend ตรงหัวคิ้วอะไรเงี้ยให้มันมีความฟุ้งขึ้น หรือจริงๆ ถ้าใครใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วอ่ะก็แนะนำว่าเขียนคิ้วเสร็จแล้วก็เอา spoolie มาช่วย blend ด้วยก็ดีนะ คิ้วมันจะได้แบบดูไม่แข็งมาก แล้วดินสอเขียนคิ้วส่วนใหญ่เขาก็จะมี สอง ด้านอยู่แล้ว คือด้านหนึ่งเป็นดินสอแล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็น spoolie เราก็จะได้ไม่ต้องซื้อ spoolie แยก คราวนี้แต่งตาเนี่ยคือวิธีแต่งตาหลักๆ ก็จะมี สอง แบบคือ horizontal eyeshadow กับ vertical eyeshadow ซึ่งเราก็เคยมีทำวิดีโออธิบายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ description box ด้านล่างเผื่อใครสนใจ แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแนะนำแปรงที่ใช้สำหรับแต่งทั้ง สอง แบบเลย ก็ข้างละแบบเนาะ เริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนนะคะ เราจะแต่งเป็น vertical eyeshadow คือไล่สีเข้มด้านล่างแล้วก็ค่อยไปอ่อนด้านบน อันดับแรกเลยแปรงสำหรับลงสี base ก็จะแนะนำเป็นแปรงที่หัวเล็กๆ แบนๆ พุ่มๆอะไรเงี้ย แตะสีอ่อน แล้วก็มากดไปทั่วเปลือกตา เสร็จแล้วพอเป็นสีที่เข้มขึ้นมา เราก็ใช้เป็นแปรงแบนๆเหมือนเดิมที่หัวเล็กลง อันนี้เราจะมาลงเป็นครึ่งล่างของเปลือกตานะคะ คือเราจะ blend ไม่ไปสูงเหมือนสีก่อนหน้า เสร็จแล้วตรงรอยพับเปลือกตาเนี่ย คือทุกคนก็สามารถใช้เป็นแปรงแบบนี้ ใช้เป็นบริเวณแบบด้านบนขนแปรงพอดีอะแตะสีเข้มสุด แล้วก็ค่อยๆกดไป หรือถ้าใครอยากให้ชีวิตง่ายขึ้นหน่อยก็เอาเป็นแปรงแบบหัวก กลมๆเล็กๆเงี้ยเอามา blend ให้ชิดกับโคนขนตาก็ได้แล้วแปรงหัวกลมๆอันนี้นะคะเราก็สามารถเอามาลงที่ขอบตาล่างด้วยได้หรือจริงๆใครจะใช้เป็นแปรงแบบแบนๆแบบนี้มาลงด้วยก็ได้นะก็เหมือนกันเลยใช้เป็นส่วนที่แบบอยู่ปลายสุดของแปรงเอามา blend แล้วถ้าเรารู้สึกว่าเออสีมันยังแบบ blend เข้ากันได้ไม่ดีแล้วก็กลับมาที่แปรงอันแรกนะคะไม่ได้แตะสีอะไรเพิ่มเลยนะมา tap ๆให้สีอื่นๆมันเข้ากันนิดนึงคราวนี้ถ้าเป็น horizontal eyeshadow นะคะฝั่งขวาเราจะเริ่มจากใช้เป็นแปรงที่หัวพุ่มๆเล็กๆก่อนแต่เป็นสีที่ออกน้ำตาลนิดนึงเอามาลงตรงกระบอกตา แล้วถ้าใครอยากจะเพิ่มให้ตาดูลึกขึ้นนะคะเราก็ใช้เป็นแปรงแบนๆหัวเล็กๆแตะสีที่เข้มขึ้นเอามาลงที่ปลายหางตาในบริเวณที่เราต้องการแล้วก็กลับมาที่แปรงหัวพุ่มๆนะคะมา blend ให้มันเข้ากันถ้าเราอยากจะเติมสีไปที่เปลือกตาด้านหน้านิดหน่อยเราก็ใช้เป็นแปรงพุ่มๆอันเดิมเนี่ยแหละแต่สีอ่อนแล้วก็เอามา blend ตรงด้านหน้าให้มันฟุ้งๆนิดนึงแล้วก็แปรงอายแชโดว์หัวแบนๆเล็กๆนะคะแล้วก็สามารถเอามาลงที่ขอบตาล่างได้ด้วยเหมือนกันแค่นี้เลยฝั่งนี้เราก็จะใช้แค่สองแปรงแล้วก็ฝั่งนี้จริงๆใช้สองแปรงก็ได้หรือถ้าใครอยากแบบ extra ขึ้นมาหน่อยให้ชีวิตง่ายขึ้นหน่อยก็เพิ่มแปรงหัวกลมๆเล็กๆเข้ามาได้ถ้าจะลง shimmer หรือ glitter จริงๆเราแนะนำว่าลงด้วยนิ้วมือจะวาวสวยสุดนะคะแต่สมมติว่าถ้าใครอยากจะใช้แปรงก็ให้ดูเป็นแปรงที่แบบหัวแบนๆแน่นๆคือมันจะต่างกับหัวแบนอันนี้นะอันนี้มันจะมีความแบบว่าฟูๆนิดนึงแต่อันนี้คือจับไปแล้วมันจะมีความมันๆหน่อยอะแล้วก็ใช้อันนี้นะคะแตะ shimmer แล้วก็มาลงที่กลางเปลือกตาอันนี้เราก็ปาดไปก่อนเนาะเสร็จแล้วเราก็พลิกมาอีกด้านนึงใช้เป็นด้านที่สะอาดเอามา blend ตรงขอบๆคราวนี้ถ้าใครอยากจะใช้อายแชโดว์มากรีดเป็นอายไลเนอร์ด้วยนะคะเราสามารถกลับมาที่แปรงเขียนคิ้วได้แตะเป็นอายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มแล้วก็เอามาวาดเป็น wing ที่ปลายหางตาแต่คือ wing มันก็จะไม่ได้ดูชัดเข้มมากนะเพราะว่าแปรงเขียนคิ้วมันจะมีความแบบค่อนข้างอ่อนนิดนึงอะตอนนี้ก็มาลงปลายขอบตาล่างด้วยนะคะคราวนี้จริงๆมันมีแปรงอีกอันหนึ่งที่เราชอบมากคือมันอาจจะมีความ extra ไปหน่อยแต่ถ้าใครสนใจนะคะก็ลองดูอันนี้ได้เป็นของ Dior คือหัวเขาจะมีความแบบแน่นแต่อายแชโดว์อันเดิมเลยแล้วก็ เนี่ยเวลามาลงอ่ะคือสีมันจะชัดกว่าเข้มกว่าเผื่อใครที่รู้สึกว่าเออใช้เป็นแปรงเขียนคิ้วมันอ่อนไปฟุ้งไปก็ลองดูเป็นแปรงอายไลเนอร์ที่หัวแน่นขึ้นมานิดนึงแล้วก็ลงปลายขอบตาล่างด้วยเหมือนเดิม สำหรับแปรงลง bronzer อ่ะจริงๆก็คือมีหลากหลายแบบมาก เราสามารถใช้เป็นอันนี้นะคะ ที่เราลงครีม bronzer ไปตรงหน้าผากอะเนาะก็ใช้เป็นแบบนี้มันลงแบบฝุ่นด้วยก็ได้ หรือใครแบบที่ไม่ได้อยากได้ bronzer ที่ดูคมมาก ก็ใช้เป็นแปรงใหญ่ๆแบบนี้เอามาลงตรงกรอบหน้า หรือใช้เป็นแบบ fan brush เอามาลงเหมือนเพิ่มเงาให้ที่ใบหน้าเฉยๆอะก็ดูเป็นธรรมชาติ หรือถ้าใครต้องการความชัดของ bronzer ขึ้นมาหน่อยก็ลองดูเป็นแปรงที่หัวมีขนาดเล็กลงนะคะ อันนี้ก็จะมีความเป็น angle brush เหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแปรงแบบแบนๆธรรมดาเลย อันนี้เดี๋ยวด้านหนึ่งเราจะมาใช้เป็น fan brush แล้วกันเนาะ เนี่ยทุกคนเราก็ค่อยๆ กดไปตรงกรอบหน้า ถ้าเราอยากเน้น cheekbone ให้มันชัดขึ้นเราก็เปลี่ยนมาเป็นแนวนอนเงี้ย แล้วก็ค่อย blend ได้ หรืออย่างตรงหน้าผากนะคะแล้วก็มันก็จะเข้ากับมุมตรงนี้พอดีอะงั้นลงคางเก็บเหนียงใดๆแล้วเดี๋ยวอีกด้านเราจะมาใช้เป็น angle brush นะคะ พอมันไซส์เล็กกว่าเราก็จะควบคุมบริเวณที่เราต้องการลงได้ง่ายกว่า ลงแล้ว bronzer เราก็จะมีความเฉี่ยวกว่า เป๊ะปังกว่า นี่ก็เก็บเหนียงเก็บใต้คางได้เหมือนกัน ทุกคนเมื่อกี้เราลืมลงปัดแก้มแบบครีมใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวเราขอฉีดสเปรย์น้ำแร่ก่อนละกันเนาะ ให้ละลายแป้งบนผิวก่อน อันนี้แปรงลง blush แบบครีมนะคะ แล้วก็มีแนะนำด้วยกันทั้งหมด สาม แบบ อันนึงก็จะมีความแน่นหน่อย อันนึงคือตรงปลายเงี้ยมันจะเป็นแบบ duo fiber อะก็จะเหมาะกับการลง blush ที่ pigment ค่อนข้างแน่นแล้วเราแบบอยากจะควบคุมให้สีไม่ได้เข้มมาก กับอีกอันนึงก็คือเป็น duo fiber เหมือนกัน อันนี้ก็จะมีความแบบเบาสุดอ่อนสุดเลย เผื่อใครที่มี blush แบบครีมที่แบบ pigment แน่นสุดรู้สึกว่าลงยากมากลงแล้วจะเป็นตูดลิงก็แนะนำเป็นแปรงแบบนี้เบาๆใสๆ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ blush stick ของ Get Beauté นะคะ เริ่มจากใช้เป็นแบบแน่นๆก่อนเนาะ มาแตะที่ตัว blush stick ได้เลย แล้วก็ค่อยเอามาลงที่แก้ม เนี่ยอันเนี้ยแตะรอบเดียวคือสีก็ชัดเวอร์ อันนี้เราก็จะมาลงตรงกลางจมูกด้วยนิดนึง แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากได้ปัดแก้มแบบอ่อนๆใสๆค่ะ ก็มาใช้เป็น Duo Fiber Brush ได้ แตะจากตัว stick เลยเหมือนกัน แล้วก็ค่อยมา tap ๆนะคะ เนี่ยอันนี้ลงแล้วมันก็จะมีความแบบเบาๆใสๆกว่า หรือจริงๆ อันเนี้ยก็ใช้กับปัดแก้มแบบฝุ่นที่ pigment แน่นมากๆได้เหมือนกันนะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแบบครีมเสมอไป เนี่ยอันนี้เราก็ต้องลงหลายรอบหน่อยให้สีมันชัดเท่ากับฝั่งนี้ คราวนี้เพิ่มปัดแก้มแบบฝุ่นนะคะ แปรงอันนึงที่เราเห็นค่อนข้างบ่อยเลย ก็จะเป็นแบบกลมๆพุ่มๆใหญ่ๆแบบนี้กับอีกอันนึงก็จะมีความแบนๆแล้วก็ไซส์เล็กลง อันนี้ถ้าใครเป็นคนที่แบบว่าจะลง blush ทั้งแก้มเนี้ยก็ใช้เป็นแปรงใหญ่ก็ได้แล้วเราก็ค่อยๆ tap ไปตรงแก้ม นี่อันนี้ปัดรอบเดียวก็ทั่วแก้มแล้ว แต่ถ้าใครที่อยากจะลง blush แค่บริเวณเล็กๆ ก็แนะนำเป็นแปรงที่มันมีความเล็กลงมา ใช้เป็นแปรงแบนๆเงี้ย แล้วก็ค่อยๆ tap ไปบริเวณที่เราต้องการเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าพอใช้เป็นแปรงแบนๆแบบนี้คือมันจะจิกสีได้ดีกว่านะ คือลงแล้วสีมันก็จะมีความชัดกว่า พอใช้เป็นแปรงพุ่มๆ คือมันก็จะมีความฟุ้งๆละมุนละมุนนิดนึง แปรงไฮไลท์นะคะ ก็มี สอง แบบเหมือนกัน อันนึงจะเป็น fan brush คือมีความแบบเบาใสเหมือนขนนกเลยอะเผื่อใครที่ไม่ได้ต้องการไฮไลท์ที่พุ่งมาก มีความเป็นธรรมชาตินิดนึงแล้วก็อ่ะเอามาลงตรงโหนกแก้มเบาๆพอ แล้วเราสามารถตั้งแปรงตรงแบบนี้แล้วเอามาไฮไลท์จมูกด้วยได้ แต่ถ้าใครที่อยากได้ไฮไลท์ชัดมากๆวาวมากๆ ก็ดูเป็นแปรงที่มีความเป็นพุ่มแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เอามาลงตรงโหนกแก้ม มันก็จะมีความแบบวาวเวอร์หรือจริงๆ แบบใครอยากมีแปรงอันเดียวจบอะคือเราก็ใช้อันเนี้ยทั้งปัดแก้มทั้งลงไฮไลท์ด้วยก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องซื้อแปรงหลายอัน สุดท้ายแปรงทาลิปนะคะ ก็มี สอง แบบเหมือนกัน เดี๋ยวอันนี้เรามาทาลิปเป็น base ไปก่อนเนาะ แปรงอันนึงก็คือจะมีความเป็นหัวพุ่มๆกลมๆนะคะ เหมาะสำหรับเอามาใช้เบลอขอบปาก กับอีกแบบหนึ่งก็คือมีความแบนๆอ่ะ อันนี้ส่วนใหญ่ช่างแต่งหน้าเขาจะชอบใช้กันเวลาที่ต้องผสมลิปสายสี หรือว่าต้องทาลิปให้ลูกค้าแบบใช้ลิปแท่งเดียวแต่ว่าทาหลายคนเงี้ยแล้วเขาไม่อยากจะลงลิปตรงๆไปที่ริมฝีปาก คือเราก็ใช้เป็นแบบนี้ได้ เอามาทาเพิ่มเข้าไปด้านใน หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเราใช้อีมุมแหลมๆของลิปตรงเนี้ยเอามาทาที่ขอบริมฝีปาก แล้วมันจะให้ feel แบบเหมือนเป็น lip liner อ่ะ คือขอบปากเขาก็จะเป๊ะมาก อันนี้ก็แล้วแต่ถ้าใครต้องการขอบปากที่แบบคมกริบก็ลองดูเป็นแปรงหัวแบนๆ แต่ถ้าต้องการปากแบบฟุ้งๆเบลอๆเงี้ยก็ใช้เป็นหัวพุ่มๆมา blend อันนี้เดี๋ยวเราขอแถมให้นิดนึงนะคะเผื่อใครที่ต้องการความ extra อย่างเช่นลงไฮไลท์ตรงหัวตาหรือว่าตรงขอบตาล่าง เราก็จะใช้เป็นแปรงแบบหัวพุ่มๆเล็กๆเงี้ย อันนี้ก็คือแล้วแต่เลยว่าทุกคนอยากได้เล็กแค่ไหน คือปลายเขาจะมีความแบบคล้ายๆดินสอหน่อยอะแตะ shimmer นะคะ เอามาลงที่หัวตา แล้วก็ขอบตาล่างด้านหน้านิดนึง ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิดีโอในวันนี้ ใดๆก็คือถามว่าทุกคนต้องมีแปรงทั้งหมดที่เราใช้ในคลิปนี้ไหม จริงๆก็ไม่นะ ทุกคนสามารถไป adapt ให้เข้ากับ routine การแต่งหน้าของทุกคนได้เลยเผื่อบางคนไม่ได้ลง bronzer เงี้ยอะก็ข้ามแปรง bronzer ไปก็ได้ หรือแปรงบางอย่างอะคือมันสามารถใช้ร่วมกันได้ อย่างเราสามารถใช้แปรงพุ่มๆแบบนี้เอามาลงทั้ง bronzer ทั้ง blush ก็ได้ หรือใช้แปรงพุ่มที่หัวเล็กลงมาหน่อย ลงทั้ง blush ทั้งไฮไลท์ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ทุกคนก็ลองดูให้เข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็ budget ของตัวเองเนาะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ